คนหลงผิด นิสาเป็นหญิงวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ เธอเติบโตมาท่ามกลางครอบครัวที่เข้มงวดกับเธอ ครอบครัวของนิสาให้ความสำคัญกับเรื่องของศีลธรรมและความซื่อสัตย์อย่างมาก แต่เมื่อนิสาได้รับอิสระในการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้ว เธอกลับเลือกเดินบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดและความหลงผิด ความทะเยอทะยานที่อยากจะประสบความสำเร็จในโลกวัตถุนิยมของเธอ ทำให้เธอค่อยๆห่างไกลออกจากครอบครัว และผู้คนที่รักและหวังดีกับเธอ เมื่อนิสาเข้ามาทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ เธอค้นพบว่าโลกของความหรูหราและความสะดวกสบาย เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ยากจะต้านทาน เธอเริ่มคบค้ากับกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย และมองว่าความสำเร็จในชีวิตคือการมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย นิสาเริ่มมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต และให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอก ชีวิตของนิสาเปลี่ยนไป เมื่อเธอได้รู้จักกับกลุ่มคนที่มีอิทธิพลในวงการสีเทา พวกเขาสัญญาว่าจะพาเธอไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าเดิม นิสาหลงเชื่อและกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ผิดกฎหมาย เธอเริ่มมีส่วนร่วมในธุรกิจที่ผิดกฎหมายต่างๆ เช่น การลักลอบค้าสินค้าต้องห้าม การฟอกเงิน ทั้งหมดนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินเข้าสู่โลกแห่งความสำเร็จ แต่ในความจริงแล้ว เธอกลับยิ่งถลำลึกลงไปในความวุ่นวายและความทุกข์นั้น วันหนึ่ง ขณะที่นิสากำลังนั่งทานอาหารอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอได้ยินเสียงการสนทนาระหว่างลูกค้าคนหนึ่งกับพนักงานเสิร์ฟที่ดูเหมือนจะสนิทสนมกัน พี่เอกครับ วันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ ยังไงก็ทานให้อร่อยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ขอบใจมากนะ จริงพี่ก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่ยังไงพี่ก็ต้องสู้ต่อไป ต้องทำงานหนักส่งเงินไปให้แม่ที่บ้าน ก็พี่เป็นเสาหลักของครอบครัวนี่นาคำพูดของชายคนนี้ทำให้นิสารู้สึกสะดุดใจ เธอเริ่มนึกถึงแม่ของเธอ ที่เคยเตือนเธอให้เลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง และให้คุณค่ากับความซื่อสัตย์มากกว่าสิ่งอื่นใด แต่เธอกลับเพิกเฉยต่อคำสอนเหล่านั้น ความทรงจำในวัยเด็กที่แม่ของเธอเสียสละเพื่อให้เธอมีชีวิตที่ดีกว่า ค่อยๆหวนกลับมา ไม่กี่เดือนหลังจากวันนั้น นิสาก็ถูกตำรวจจับกุม ขณะที่พยายามลักลอบขนถ่ายสินค้าไปยังอีกจังหวัด เธอถูกสอบสวนอย่างหนัก และต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาหนักหนา ในช่วงเวลาที่นิสาอยู่ในห้องขัง เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เธอสร้างมาถล่มทลายลงต่อหน้าเธอ ในห้องขัง นิสาได้พบกับเพื่อนร่วมห้องชื่อดาว เธอมีท่าทีที่สงบและยิ้มแย้มอย่างน่าประหลาดใจ ดาวเป็นหญิงสาวที่มีประสบการณ์ชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์เช่นกัน แต่ในตอนนี้เธอกลับดูนิ่งสงบ นี่เธอ ฉันถามอะไรหน่อยสิ เธอดูไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเลยนะ ทั้งๆที่อยู่ในคุกอะ ทำไมเธอถึงสบายใจอยู่ได้ล่ะ ที่จริงฉันก็เคยเป็นเหมือนเธอนี่แหละ แต่ฉันได้เรียนรู้แล้วนะว่า ความสุขที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ได้มาจากเงินทองหรือสิ่งของหรอก แต่มันคือการได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบในใจและทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉันก็เคยผิดพลาดเหมือนเธอนี่แหละ แต่ฉันตั้งใจแล้วนะว่าถ้าได้ออกไปจากที่เนี่ย ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอเองก็ควรทำเหมือนกันนะ คำพูดของดาวทำให้นิสาเริ่มคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา เธอตระหนักได้ว่า ความสุขที่เธอตามหามาตลอดนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา ความหลงผิดที่เธอมีทำให้เธอสูญเสียทั้งครอบครัว มิตรภาพ และความสงบในจิตใจ ระหว่างที่นิสาถูกคุมขังอยู่นั้น เธอก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองทีละนิด โดยเริ่มจากการอ่านหนังสือธรรมะ เข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาจิตใจในเรือนจำ นิสาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ และการทำความดีเพื่อผู้อื่น เธอเริ่มมองเห็นชีวิตในมุมใหม่ และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น หลายปีผ่านไป จนถึงวันที่พ้นโทษ นิสาตัดสินใจกลับบ้านไปหาแม่ที่เธอเคยทอดทิ้ง เมื่อเธอเดินทางกลับไปถึงบ้าน เธอพบว่าแม่ของเธอยังคงรอคอยเธอกลับมาด้วยความหวัง แม้ว่าแม่จะต้องเผชิญกับความเจ็บปวดจากการกระทำของนิสา แต่เธอต้อนรับลูกสาวด้วยน้ำตาแห่งความยินดี และให้อภัยเธอโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ หลังจากวันนั้น นิสาเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยเริ่มจากการทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ในชุมชน เธอได้ช่วยเหลือเด็กๆ และคนอื่นที่หลงผิดเช่นเดียวกับเธอ ให้กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง เธอใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองเป็นบทเรียนในการสอนคนอื่น และเธอได้พบว่า ความสุขของเธอนั้นมาจากการช่วยเหลือและได้ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น เรื่องราวของนิสาได้เตือนใจให้เราตระหนักว่า การหลงผิดอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่สิ่งสำคัญก็คือ การเรียนรู้จากความผิดพลาด และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองไปในทางที่ดีขึ้น ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ และความรักและการให้อภัย เป็นสิ่งที่สามารถเยียวยาทุกสิ่งได้อย่างแท้จริง